สวัสดีกันนะครับวันนี้ก็ดูกับฮารีกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ดูกับ map ที่ CNT ไม่ใช่ TNT นะ CNT เพื่อผม ขอได้ว่านิวแล้วกัน นิวตอมกับอะตอม ผมงงมากเลยตอนนี้อะว่านิวกอมตอมกับ อะตอมมันแตกต่างกันตรงไหน คืออะตอม เรียก อะตอมที่มาถึง TNT นะ ผมว่าผมเรียกอะตอม ผมยังไม่รู้เลยถ้าทุกคนรู้ว่านิวตอมอ่ะ คืออะไรไว้เรียกกับคนไหนไว้เรียก กับคนนี้หรือเปล่าหรือว่าไว้เรียกกับ TNT หรือว่าเรียกหรือว่า แล้วอะตอมอ่ะไว้เรียก TNT หรือเปล่าทุกคน เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ ทำไม โอเค ดี โอเคผมไม่ ติดโควิด แค่ตามเฉยๆ โอเค ผมก็เลยขึ้นบนได นี้ไปเรื่อยๆนะแต่ เชียร์ซีอยู่มัน ไม่อยู่มันจะออกไปแล้วนะ แต่แบบนี้ ไม่รู้นะแต่มันมีท่านี้ด้วย ผมคิดว่าผมไว้ทำคลิปในคลิปหน้าแล้วกัน นี่เก็บพวกนี้ต้องเก็บไงเนี่ย รำคาญที่หายพวกที่โผล่ตรงหน้าทุกคน ทำไม เต้นทำไม เฮ้ย เฮ้ย โอเคหาเตียงได้สิ นี่ทีม โอเคนี่เหมือนท่านตดเลย ครับผมระหว่างที่ผม ขึ้นไปตอนนี้ผมขอเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม ได้ใช่ไหม ผมมีวันหนึ่งอะที่ผมเล่น Among Us อยู่อะตอนนั้น Among Us จะไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะตอนนั้นอะตอนนั้นคือแบบ รถที่ผม รู้จักแบบอายุนี้อะรถที่ผมเคยทำคลิปใน Among Us อะทุกคนไม่เคยดูกันหรอกไม่เคยดูกันหรอกเพราะคลิปนั้นเก่ามากแล้ว ทำตั้งแต่ผมแล้วไม่รู้จักมีนา คิดดูคนอื่นก็รู้จักนะแต่ช่องกระดึงแคสเขาคอมเมนต์ซึ่งผมอ่านแล้ว โอเค นี่ผมอ่านเขาแล้วเขาแล้วไม่ ผมจะไม่มีที่แบบมันแล้วค่อยมารู้จักทีหนึ่งตอนที่ ย้อนกลับไปดูไอช่องกระดึงแคส อีกทีหนึ่งแล้วผมก็กดเข้าไปที่คนนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้รู้จัก ตั้งแต่ตอนนั้นมา รู้จักตั้งแต่ตอนไหนเหรออ๋อตั้งแต่ไอ ที่กระดึงแคสกับมีนาเจอครั้งแรกไอตอนนั้นอะไอตอนที่แบบ ไอตอนที่กระดึงไอตอนที่มีนาสู้กับกระดึงแคสไม่ใช่ตอนนั้นนะ อีแบบ แบบ ไอตอนที่มีนาบอกว่าคุณแคสทะลึ่งมากไอแบบนั้นอะ นี่อ่อนรัน รู้จักตั้งแต่ตอนนั้น ว่าผมแล้วก็ฟังประวัติมีนาด้วย มัน ฟังประวัติมีนาใน อ๋อกูลืมว่ากูอ่านคลิปอยู่ที่ โอ้มึงหันตามไหมโอเค ให้รู้จักพัดตัดตอนไหนเหรออ๋อ ตอนที่ กินน้ำแบบ ใช่นี่แหละ รู้จักตั้งแต่ รู้จักตั้งแต่ไอ ประวัติ บอสแคทนั่นน่ะรู้จักไอ้พัดตั้งแต่นั้นน่ะไอ้ตอนที่ตามมีนาอ่ะที่แบบมันบอกว่าแบบ ป่านี้ตัด ป่านี้มันตัดหัวกัดหัวมันไปแล้วมันไม่รู้ว่า ผมอ่านไม่ออก แค่พัด เพราะว่าใต้มันเขียนแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ว้าย ไอ้พัดบินจบภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย มัน ไอ้พัด สัตว์ โอเคของพัดเดิน แค่นี้ เอาแหละถึงแล้ว โอเคได้เวลาแล้ว เฮ้ยมันซูมดิ โอเค อันนี้ก็คนจะได้แล้วมั้ง เฮ้ยทำคลิปได้เลย ซูมโอเคทีนี้แหละ บ๊ายบาย